เฮ้ ทุกคนเฮ้อ วันนี้เราจะมาลองทำเมนูไข่ครอบ มันหรอยนี่เธอ เคยแต่ซื้อมากิน เดี๋ยวจะมาลองหัดทำแลที่ว่ามันอีหรอยเหมือนสั่งมากินไหม ไปแลมาแล้วเขาเตาะตรงนี้หน่อยๆ แล้วก็พลุดไข่มันออกมา รูเอียดแรงไข่แดงฉาบออกไม่จุ เดี๋ยวฉี่ให้รูกว้างเลยจะคิดก่อน นี่แฮะ พลุดออกให้ทุกคนเหอ ซื้อไข่เป็ดมา 10 หน่วย ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนแยกไข่แดงกับไข่ขาว มันลื่นลัวเลียนี่มันแยกไม่ค่อยออก มันออกยากนี่เธอ ทำพรือล่าวะ สองหน่วยแรกค่อนข้างจะทำยากสักขีด พอหน่วยต่อไปรู้แล้วทุกคนเหอ ต้องใช้นิ้วค่อยๆ คีบไข่ขาวมันออกนั้น นี่เป็นแฮะ หน่วยนี้สวยงาม แยกไข่ขาวแล้วก็เอาไข่แดงลงไปในแช่ในน้ำเกลือ แช่ทิ้งไว้ในน้ำเกลือเลยทุกคนเหอ 2 ชั่วโมง นี่สวยงามไม่แตะสักหน่วยหนึ่งเลยทุกคนเหอ ทีนี้ก็มาคีบเปลือกไข่ไว้ใส่ไข่แดงและกระเดี่ยวนั้น คีบออกไปให้มันเหลือสักครึ่งหน่วยนั้น เราเคยสั่งมากินมันหรอยนี่ทุกคนเหอ ว่าไรมันค่อนข้างแพงเพราะมันทำยากพันนี้นี่เอง แล้วไรเขาไม่ค่อยทำกับไข่ไก่แล้วเธอ หรือว่าไข่ไก่มันไม่ค่อยหรอย ถ้าทำรอบนี้กินได้ อีลองทำไข่ไก่แลที่ว่ามันกินได้ไหม พอครบ 2 ชั่วโมงก็เอาไข่แดงมาใส่ในเปลือกไข่นี่เลยทุกคนเหอ นี่เราเห็นก็ใส่ลงไปปันนี้ สีสวยน่ากินนี่เธอว่า ตอนนึ่งออกมาไม่รู้มันอยู่ปั้นปรือหลาว ลุ้นจังเลยนี่เธอเหอ ทำออกมาหน้าตามันจะสวยเหมือนที่เขาขายไหม ไม่รู้เราทำถูกขั้นตอนไหมทุกคนเหอ ใครเคยทำบ้าง ถ้าใครทำเป็นลองบอกวิธีให้เราทีที่ว่าทำพันนี้มันถูกไหม ถูกไม่ถูกไม่รู้ ที่เรารู้อีเอาไปนึ่งแล้วนี่ ซื้อไข่มา 10 หน่วยมันก็จะทำได้ห้าอันพันนี้ แต่ว่านี่เธอ และกะเดี๋ยวเราทำมันคว่ำ อันนี้ยังไข่แดงอยู่หน่วยเดียว อีกหน่วยมันแตกตอนเราจอนขึ้นมานั้นวางไป เฮ้อ เจ็บหัวเลย ถึงมาเจ็บหัวรอบรองกันแล้วทุกคนเหอ ลืมแล้วว่านึ่งไข่ไว้นั้น แล้วนั่งแลกันอยู่ได้ ไซไม่บอกว่าเรานึ่งไข่ไว้ ที่เคยซื้อกินมันจะแบบสีส้มๆ เป็นยางมะตูม เวลากินมันจะแบบหนึบๆ ติดควันนั้น อันนี้นึ่งนานเกินสุกเม็ดเลย สรุปมันก็เหมือนไข่แดงต้มแต่ออกเค็มๆ นั้นเธอ เฮ้อ รู้ปะนี่ทำไข่ต้มไม่หายว่า มานั่งแยกไข่แดงกับไข่ขาวให้เจ็บหัวอยู่ ไม่ ฉันจะไม่หยุดแค่นี้ ตอนเช้าฉันจะลองทำเล่าทุกคนเหอ วันนี้คิดซะว่าทำไข่นึ่งกินก็แล้วกัน <laughs>